กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายมาสู่ทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวลาวคนไกลบ้านมื้อนี้ก็สิมาลาบ ใส่น้ำร้อนลวก
ไปไป
แล้วก็ลก
วันนี้ธรรมดาที่มันเนี่ย
แล้วก็มาเผาใส่แก๊สให้ขนบัวมันออก
หลายที่เลย
สองตัวพี่น้องสองตัวเป็ดมื้อนี้
อืม
จัดเป็ดชุดใหญ่สองตัวเลย
เท่
อีกตัวหนึ่งกำลังลกขน ตัวรวมสี่ร้อยห้าสิบพี่น้อง
สามโลก็ยังห้าร้อยกว่าบาทนะอยู่กรุงเทพ บางส่วนบางแสน ขายอยู่เนาะ ผู้ชายบ่ถามเขา
ต้มเป็ด โอ้ หอมกรุบ
กินของบ่ใส่
นี่ก็สิส่วนย่างพี่น้อง มีทั้งต้มทั้งย่าง มีทั้งเลือดแปลงขายอยู่
ถูกเล็กก็บ่มา เอา แสน
โดยภาพรวมพี่น้อง
โคตร
นี่คือขั้นตอนการเฮ็ดเลือดแปลงพี่น้อง
สั่นเลย ยิ้มให้หน่อย
นี่คือการเทเลือดลงไปพี่น้อง เลือดเป็ดสดๆที่ปาดเอา ถ้าเบิ่งประมาณสองสามนาทีมันก็สิเป็นก้างเป็นวุ้น
หนังกัน เอาไว้ช่วง
นี่ก็สิแต่งหน้า โรยถั่วลิสง
ไม่ใช่เด็ก
ตะไคร้
หน่อยร้ายมันบดีอยู่ในห้อง ใช่มันไม่กลัวค่ะ ช่วยอันนี้เด้อ
ใส่ต้นหอม
หอมหอมหอม
ตบท้ายด้วย
โอ้ยหอมปิวเบิด เอาอีเดียมันว่าจะเอาปืนจับข้างหลัง
ก็อ่าเป็น จบขั้นตอนสมบูรณ์แบบแล้วพี่น้องเอ้ย เลือดแปลงมาเด้อกินนำกันเด้อหมดซุผู้ซุคน มีทั้งต้ม ย่าง แล้วก็เป็นเลือดแปลงเป็ด แบบสูตรบ้านๆของฝั่งลาวเราเฮ็ด